สวัสดีครับ พบกับปู่วัด JO2 Official นะครับผมพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้นะครับ เพลงใดครับพี่น้องนะครับมามื้อนี้พากันมานบ่รวยบ่นะออกแล้วอย่าเล่นกับระบบของอิงนะครับนะส่งยังที่นางอยากขึ้นนะรถแห่นะครับขึ้นรถแห่ก็เบิ่งแล้วโศกนะโศกไปโศกมันครับนะโศกไปของมันสมใจอยากนะแล้วน้าได้ขึ้นนะเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อนี้ก็ให้โศกมานพี่น้องนะหลายๆคนนะครับในโศกมานไปนะมาดูได้โศกมานกันนะทั่วหน้านะครับนางอยากมาคืนกม้วนครับเมื่อคืนนี้นะครับนางให้ได้ขึ้นรถแห่แต่รถแห่แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องหลายคนก็ไปเบิ้งนะครับนะก็เลขคันที่นางขึ้นนะครับนะตามนั่นเลยนะครับนางขึ้นไปนะครับก็ให้ทุกคนโชคดีมันๆครับนะรวมถึงเลขนะครับมาที่เรานางไปไหว้หลวงปู่มหาศิลาเพื่อนครับเพื่อนก็ได้นะครับนะก็เลขก็ตามนั้นเลยนะครับตามที่นางได้มาตามที่หลวงปู่ให้มาเหมือนนะครับนะทำให้คนโชคดีหลายครับก็โอ้เป็นบารมีบุญนะของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับนะของอีลาไปนะครับนะก็ตั้งแต่ก็อย่าลืมนะครับนะคิดดีทำดีนะครับสิ่งดีๆก็ตามมานะครับอย่างไรก็อย่าลืมนะครับวันที่เอ็ดกันยานะครับเปิดวงนี้อีกนะพ้อกันนะครับที่นะสามกีฬาบ้านแพงนะครับก็อย่าลืมนะครับผมนะซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับบัตรราคานะร้อยสี่สิบเก้านะครับก็อย่าลืมนะครับผมพ้อกันนะครับยี่สิบเอ็ดนะเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะวงหนึ่งนะครับผมมันทำนี้ครับผมสวัสดีครับ